สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพาจะมาบอกวิธีนะคะ ในการโปรโมทสินค้าใน Shopee ฟรีค่ะทุกคนแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ วิธีนี้นะคะคือบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะแล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายให้ร้านค้าเราได้จริง ๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าพลอยเนี่ยก็ทำเองมาแล้วค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเนี่ยก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์นะคะไว้ที่ตัว description แล้วนะสำหรับใครที่อยากไปทำตามวิธีที่พลอยจะบอกกันนะคะ อย่าลืมไปที่ตัว description นะคะ กดผ่านลิงก์นะคะแล้วก็ไปทำตามวิธีที่พลอยจะบอกกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยสำหรับวิธีนี้นะคะ ทุกคนมันก็เป็นวิธีง่าย ๆเลยนะคะนั่นก็คือการกดโปรโมทฟรีกับ Shopee เขาค่ะ ที่สามารถกดโปรโมทได้ในทุกๆ 4 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนเราไปดูกันได้เลยค่ะอ่ะอันดับแรกนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันนะคะของตัว Shopee ได้เลยค่ะทุกคนพอเราเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนให้ไปกดที่คำว่าฉันค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ไปกดที่คำว่าร้านค้าของฉันค่ะพอเรากดที่ร้านค้าของฉันแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยกดไปที่สินค้าของฉันค่ะพอเรากดไปที่สินค้าของฉันแล้วนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นจุดข้างๆด้านข้างสินค้าไหมคะให้เราเนี่ยกดจุด 3 จุดไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่าโปรโมทค่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆมันจะเหลือช่องว่างอีกนะให้เราเนี่ยกดบวกไปที่ช่องว่างที่เหลือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเลื่อนดูสินค้าที่เราเนี่ยอยากกดเพิ่มในการโปรโมทค่ะ อันนี้กดเลือกสินค้าตัวไหนก็ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะแต่แนะนำพออยากแนะนำนะคะ ให้เราเลือกสินค้าที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าช่วงนี้มีออเดอร์อยู่แล้ว หรือว่าถ้าสำหรับร้านค้าไหนยังไม่มีออเดอร์เลย ก็คือกดเลือกสินค้าตัวไหนก็ได้เลยนะคะ ที่เรารู้สึกว่าอยากให้สินค้านี้มันเปิดการมองเห็นนะคะ ทุกคนนะอ่ะอันนี้นะคะพอก็จะเลือกเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เราเลือกเพิ่มไปอีก 4 อันได้เลยนะคะ มันจะได้เต็มครบทุกช่องเนาะหลังจากเราเลือก 4 รายการครบแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆกดโปรโมทได้เลยเนี่ยเราก็กดโปรโมทแล้วเรียบร้อยเห็นไหมเพื่อนๆมันจะมีเวลาอยู่ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ อันนี้คือเหมือน Shopee นะคะเขาก็จะทำการเอาสินค้าตัวนี้ไปโปรโมทให้เราหมายถึงว่าเขาก็จะไป run ให้คนนะคะเกิดการเห็นสินค้าของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพลอยแนะนำเลยนะคะว่าวิธีนี้ง่ายมากๆ ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ แล้วก็เปิดการมองเห็นได้จริง ๆนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยพลอยแนะนำนะคะ ให้ทุกคนตั้งเวลาไว้เลยนะคะ ทุกคน 4 ชั่วโมงปุ๊บมากดใหม่ 4 ชั่วโมงปุ๊บมากดใหม่นะคะพลอยบอกเลยว่าวิธีนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ เพราะว่าพลอยเองก็ลองมาแล้วค่ะทุกคน วิธีการก็ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ เทคนิคดีๆที่เอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ส่วนใครอยากให้มาบอกเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ฝากเทคนิคดีๆไว้เท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย